ครับผม สวัสดีครับ ยามมื้อเช้าของมื้อนี่ครับ มีโตครับผม ก็ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่เลย ครับผม กับเบ็ดมานี่ครับ กับหมาย หมายงามอยู่ครับ แต่ผมก็มาเดิกแล้ว ครับหมาย หมายคนหลายอยู่ครับ ปกติ แต่ว่ามื้อนี้สงสัยเพิ่นบ่พากันมาครับ ครับผม เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ ฝากติดตามช่องอีสานฟิชชิ่งเด้อครับเด้อ ช่องน้องใหม่ครับผม กำลังหัดเฮ็ด ครับ ขอบคุณครับ